ซ้ายไปซ้ายไป หักซ้ายไปก่อน ถอยถอยถอยไป ถอยถอยถอย ถอยไปแล้วส่งไม้หักซ้ายขึ้นมาใหม่ หน้าขวามันลอยฮะ
มันติดอะไรอ่ะ
ล้อนี้มันสูงกว่าไงล้อนี้มันต่ำ ต้องหักซ้ายไปขึ้นมาแล้วหักซ้ายไปก่อน ตูนลงก่อนเดตูน หักซ้ายไป ซ้ายขวา เออ นั่นแหละ ตรงมา ตรงมาเดินตรงมา เดินตรงมา ขวาไปขวาไป ขวาไป อ๋อหักเออนั่นแหละหักไปหักอีก หักอีก นั่นแหละเบียดเข้ามาเออ ขึ้นตรงขึ้นตรง ซ้ายซ้าย พอพอพอตรงมาเออ หักกลับ ลงแล้ว เดิน